ต้องบอกว่าตลกรุ่นใหญ่เหลืออดเหลือทนแล้วคุณผู้ชมขาถึงขนาดที่ออกมาโพสต์เลยนะคะเพราะว่าเขานั่งเครื่องบินคุณผู้ชมแล้วก็เจอสาวคนหนึ่งไขว่ห้างสบายไม่สนใจไม่ดูตาม้าตาเรือเลยกูจะนั่งแบบเนี้ยเออนั่งสบายใจเลยนายโย่งก็นั่งตัวลีบตลอดเลยนะคะต้องบอกว่านานๆทีน่ะก็จะออกมาโพสต์จริงจังนะคุณผู้ชมขาเพราะปกติเขาเป็นตลกใช่ไหมคะตลกรุ่นใหญ่แล้วด้วยก็คือนายโย่งเชิญยิ้มที่ล่าสุดเนี่ยเจอเข้ากับตัวเองเต็มๆเหตุการณ์บนเครื่องบินที่ดูแล้ว ไม่ไหวอ่ะขอโพสต์หน่อยเถอะปล่อยผ่านไม่ได้เป็นใครก็ไม่โอเคแน่นอนเลยค่ะเพราะว่ามีการขึ้นเครื่องบินแล้วก็นั่งข้างผู้โดยสารหญิงคนนึงเขาก็นั่งติดหน้าต่างเนาะนั่งล้ำเข้ามาเหมือนอาไขว่ห้างเสร็จปุ๊บเอาขาล้ำเข้ามาแทบจะพาดตักนายโย่งอยู่แล้วนายโย่งนั่งตัวลีบตลอดเที่ยวบินเลยส่วนผู้หญิงรายนี้นั่งสบายไม่สนใจก็แล้วยังไงฉันจะนั่งแบบนี้ไม่สนใจผู้โดยสารข้างๆเลยนะคะจนนายโย่งเหลืออดต้องออกมาโพสต์ลงใน Facebook เลยค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนั่งเครื่องบินเที่ยวนี้น้องที่นั่งข้างเนี่ยเขานั่งแบบนั่งสบายดีจังเลยเนาะส่วนที่ที่เรานั่งเนี่ยมันค่อนข้างจะแคบๆไปหน่อยซึ่งต้องนั่งตัวลีบแบบหนีบขาเกรงใจเขาอะแต่เขาเอาขาพาดมาทางเรานะนั่งตัวลีบตลอดเลยน้องเขาบุญหนาวาสนาดีเนาะได้ที่นั่งเหมาะนั่งสบายน่าอิจฉาเขาจังเลยนายโย่งก็โพสต์แบบนี้นี่แหละนะดังคำโบราณที่ว่าไว้ว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้ดังว่าแต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆว่าไหมอืม มันก็นิดนึงคุณผู้ชมคะแฮชแท็กโพสต์นี้ไม่มีดราม่าแฮชแท็กเอ่อแบบว่าแบบคิดขำๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แฮชแท็กว่านายโย่งซึ่งแน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตก็พากันเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการกระทำดังกล่าวของผู้หญิงคนนี้มากมายเลยบางคนบอกว่าเขาก็ขาดวาสนาอันมีอ่ะจะแบบอาจจะขาดมารยาทมากเลยค่ะเขาควรจะมีมารยาทมากกว่านี้นะคะคิดบวกคิดได้ครับแต่อย่างน้อยคือเราคิดบวกว่าเออพ่อแม่เราก็สั่งสอนให้มีมารยาทมากกว่าเขาเนาะเรื่องแบบนี้ด้วยความที่ คุณผู้ชม นั่ง บี ที เอส เขาก็ขอความร่วมมือเนาะมันก็กว้างกว่าเครื่องบินตั้งเยอะเขาบอกว่าอย่านั่งไขว่ห้างแต่อันนี้บนเครื่องบินเท้ามันก็พาดมาแทบจะวางบนตักนายโย่งอยู่แล้วค่ะมันค่อนข้างที่จะแคบแล้วมันก็นั่งเบียดกันความเกรงใจคือสมบัติของผู้ดีแบบนี้มารยาทไม่มีไม่พอผู้ชมขาต้องแบบใจทำด้วยอะไรสามารถสำนึกคือต้องแบบมันต้องมีกันบ้างนะคะของแบบนี้เป็นใครก็ทนไม่ไหวจริงๆนะคะและยิ่งความที่แบบว่าเห็นด้านข้างเขาก็มีอายุมากกว่าเราแล้วด้วยแล้วดูจากสีท่าท่านทาคนด้านข้างเขาก็ดูเด็กกว่าเยอะด้วยกล้ามากนะคะที่ทำแบบนี้ไม่แปลกใจค่ะที่นายโย่งเนี่ยออกมาโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ